สวัสดีค่ะ คอนเทนต์นี้นะคะ เพื่อน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่อยากทราบความหมายของคำว่า การเอาใจเขาใส่ใจเราคืออะไร การเอาใจเขาใส่ใจเรา ความหมายก็คือว่า ถ้าเราปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นทำอะไรดีๆ ที่เรารักเราชอบเราต้องการ เราก็จะต้องทำในสิ่งดีๆ นั้นกลับคืนให้กับผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และในขณะเดียวกัน อะไรที่เราไม่ชอบไม่ต้องการให้ผู้อื่นทำในสิ่งที่ไม่ดีและที่เราไม่ต้องการไม่ชอบแก่เรา เราก็จะต้องไม่ทำสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ไม่ดี หรือสิ่งที่ไม่ชอบนั้นต่อผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือความหมายของการเอาใจเขาใส่ใจเรานะคะนำไปใช้ดำเนินชีวิตนะคะ แล้วเราจะอยู่ในสังคมที่มีแต่ความรักความสามัคคีและความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ และทุกคนก็จะมีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ